สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับ อีบ็อกโดยวินิจฉัยค่ะนะคะวันนี้นะคะอยู่ที่หน้างานนะคะฟาร์มแห่งหนึ่งนะคะในการที่มาติดตั้งตู้ควบคุมอุณหภูมิและความชื้นค่ะนะคะหลังจากที่เรานะคะได้ทำการนะคะ ขึ้นงานนะคะในส่วนของตู้ควบคุมอุณหภูมินะคะคุมพัดลมเก้าตัวนะคะในการควบคุมอุณหภูมิการปลูกพืชนะคะเพื่อที่จะนะคะควบคุมนะคะอุณหภูมิและความชื้นตามแรงที่เรากำหนดนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะพามาดูกันค่ะว่าบรรยากาศนะคะในการติดตั้งหน้างานนะคะแล้วก็จากการติดตั้งแล้วเนี่ยตู้นะคะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยจ้า
ตรงนี้ทีมงานของเรานะคะก็จะทำการ layout mark จุดเพื่อที่จะติดตั้งตู้นะคะ เมื่อใส่น็อตร้อยน็อตอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมนะคะก็จะยกตู้ขึ้นติดตั้งเลยนะคะเมื่อยกตู้ขึ้นติดตั้งแล้วเนื่องจากว่าตู้นี้นะคะจะต้องเชื่อมกันระหว่างตู้เก่านะคะของลูกค้านะคะเห็นไหมคะตู้เก่าซ้ายมือเนาะนะคะแล้วก็ตู้ใหม่นะคะพอติดตั้งแล้วนะคะเราก็จะมีเซ็นเซอร์ในการวัดอุณหภูมิอยู่ในโรงเรือนนะคะก็ต่อสายออกไปนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมา test ค่ะปล่อยให้ไฟเข้าระบบนะคะเช็คสถานะต่างๆนะคะว่ามีไฟหรือยังนะคะตรงนี้นะคะควบคุมอุณหภูมิความชื้นโดยพัดลมเก้าตัวนะคะสั่งงานผ่านมือถือนะคะแล้วก็มาเช็คค่ะแล้วก็เชื่อมสายต่างๆเข้าด้วยกันนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของจอนะคะมอนิเตอร์นะคะจะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิและความชื้นแสดงให้เราเห็นเลยนะคะตรงนี้อาจจะไม่ค่อยชัดนะคะเดี๋ยวหามุมดีๆก่อนนะคะตรงนี้ค่ะนะคะก็จะบอกสถานะว่าณปัจจุบันนี้อุณหภูมิและความชื้นอยู่ที่เท่าไหร่แล้วซึ่งสถานะตัวนี้นะคะก็จะขึ้นที่มือถือของเราด้วยเพราะว่าเขาควบคุมผ่านมือถือค่ะนะคะตรงนี้ไฟอาจจะกระพริบนิดนึงนะคะเพราะว่าเราใช้แสงจากสปอตไลท์นะคะคือติดตั้งในโรงเรือนนะคะบางทีมันจะเป็นคลื่นนะคะแสงที่จะรบกวนกันนะคะตรงนี้นะคะสถานะนะคะเช็คให้เรียบร้อยค่ะต่อจัมเท่ากับ terminal นะคะช่วงไหนไฟเข้าช่วงไหนไฟออกนะคะตรงนี้จะเป็นในส่วนของระบบไฟหน้าตู้นะคะก็จะพอเราปิดเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะอย่างปุ่มตู้สีเขียวๆนี่นะคะก็จะแสดงสถานะนะคะว่าโซนไหนทำงานนะคะถ้าโซนไหนทำงานนะคะไฟสีเขียวก็จะติดนะคะเป็นเหมือนอย่างตู้ทั่วๆไปนะคะที่เราประกอบแล้วก็ขึ้นงานให้กับลูกค้านะคะอ่าตรงนี้นะคะก็จะดูในส่วนของหน้าตู้ให้ชัดเจนเลยนะคะตรงนี้ก็มีการเทสนะคะแสดงว่านะคะปุ่มสีเขียวๆนี้ก็คือพัดลมนะคะกำลังทำงานอยู่นะคะซึ่งสถานะตรงนี้นะคะก็จะขึ้นที่หน้าจอโทรศัพท์ของเราด้วยนะคะตรงนี้ก็จะมีปุ่มให้เปิดปิดนะคะเผื่อต้องการแบบแมนนวลด้วย
ค่ะนี่ก็เป็นหนึ่งงานนะคะหนึ่งจ็อบนะคะที่จะเป็นงานในด้านของการติดตั้งตู้อัตโนมัตินะคะซึ่ง เราเองก็จะมีทั้งผลิตตู้นะคะ ส่งให้กับลูกค้า ถ้าลูกค้าสามารถติดตั้งเองนะคะ คุณก็สามารถใช้ช่างในพื้นที่หรือว่าทำด้วยตัวเองได้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถวิดีโอคอลมาหานะคะ มาปรึกษาได้เลยนะคะ เราก็มีในส่วนของหัวหน้าช่างในการ standby นะคะ เพื่อที่จะรอให้คำแนะนำปรึกษาตลอดเวลานะคะ หรือว่านะคะถ้าไม่สะดวกใจนะคะ อยากจะให้เรานะคะพาทีมงานไปติดตั้งให้ก็ย่อมได้นะคะ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่โจทย์แล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะคะ ซึ่งงานนี้นะคะก็จะเป็นงานอีกงานหนึ่งนะคะที่ง่ายๆที่หน่อยนะคะ แล้วก็ทีมงานนะคะพามาติดตั้งให้นะคะ อย่างที่แจ้งไปนะคะรายละเอียดนะคะ ซึ่งตู้นี้ก็จะพิเศษหน่อยนะคะ ก็จะควบคุมการทำงานของพัดลมนะคะ มีเซ็นเซอร์นะคะ วัดอุณหภูมิความชื้นนะคะ แล้วก็สั่งให้พัดลมนะคะทำงานภายใต้อุณหภูมิ แล้วก็ความชื้นที่เราตั้งค่าไว้นะคะ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยก็สั่งงานนะคะผ่านมือถือนะคะ ก็เป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะทันสมัยนะคะ สะดวกสบายสำหรับผู้ใช้งานมากๆอีกระบบหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ถ้าใครนะคะสนใจนะคะศึกษาต้องการที่จะเรียนรู้หรือใช้งานระบบนี้นะคะ ก็ inbox เข้ามาหาหรือว่าจะไลน์หรือก็โทรเข้ามาได้นะคะ ตามที่อยู่เดี๋ยวหน่อยจะให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะทุกๆคลิปนะคะด้วยดีเสมอมานะคะ หวังว่าคงจะรักเมตตาและก็ให้การติดตามหน่อยแบบนี้นะคะ ตลอดไปนะคะหน่อยก็สัญญาว่าจะทำคลิปดีๆนะคะ เพื่อที่จะเผยแพร่ให้ความรู้กับทุกๆคนนะคะ แบบนี้ตลอดไปนะคะ จนกว่าจะเบื่อกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะหยุดนะคะ <laughs> จบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.